ปานมีสีน้ำเงินไหมใส่ช้อนสีน้ำเงินมีไหม
มันไม่ต้องใส่ถุงมือนะ
ใส่เสื้อ
โค้ชแดเนียลอยู่ โค้ชแดเนียลอยู่กับ
โอ๊ก เราเอิ่น กล้องกล้องกล้องใส่เสื้อสีน้ำเงินครับเปลี่ยนเสื้อเลย
ไม่น่ากลัวใช่ไหม ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
กากมากเลยตื่นเต้นว่าแต่เพ
หันหน้ามาที่ลูกแม่จะถ่ายทีละคน
น่าควาย
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
น่าควายกากนะน่าควาย
โมชิ
หันหน้ามาลูก
โมชิครับ
แม่ถ่ายให้
<laughs> ชี้เอายากุซ่าไหมสีม่วง พร้อมยังเนี่ย พร้อมยัง วอร์มยัง
อย่าวอร์มแล้ววอร์มแล้ววอร์มแล้ว
ตื่นเต้นปะ เฮ้ยอย่าเขิน ตื่นเต้นเปล่า ตื่นเต้นเปล่า ระดับไหน คะแนนสิบตื่นเต้นระดับไหน สิบเยอะสุด หนึ่งน้อยสุด เลขอะไร เลขอะไร สิบสองเลยเหรอ
เสียงเป่านกหวีดเรียบแล้วนะครับในสำหรับการดวลจุดโทษใน
รุ่นอายุแปดปีนะคะ
รุ่นนะครับ
ลงสนามแล้ว
พร้อมพร้อมยัง ใช่ใช่ให้เด็กแต่ว่า เอาเลยครับอ่ะนักกีฬาสู่สนามมาตบมือเร็ว ไปตบมือตบมือไปตบมือ มามาเร็วมาเร็ว
พบกันใน ระหว่าง นิวเจนฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับ
มาทุกคนเลยเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเร็ว
ทีม A นะครับ จะพบกับนาคอย เอฟ ซี
เรียกเพื่อนมา
อะคาเดมี่ครับในรุ่นอายุไม่เกินแปดปีครับ
ช้อนช้อน
โอ้กัปตันทีมของนิวเจนเยอะมากครับสี่คนแล้วครับตอนนี้ห้าคนครับ
อยากดูอยากดู
โอ้โหกัปตันทีมเยอะมากครับสำหรับนิวเจนฟุตบอลอะคาเดมี่ครับ
มานี่มานี่
อยากดูด้วย
เอาเปามา
รุ่นอายุไม่เกินแปดปีครับ
เอามาดิ หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
นี่ครับความมันนะครับความสนุกครับจะอยู่กับรุ่นนี้ด้วยนะครับต้องมาดูครับ
หันหน้ามาเร็ว อ่าถ่ายรูปทีมถ่ายรูปทีม ตั้งแถวตั้งแถวเร็ว
แถวรอเลยนะครับ
ไปมองกล้องเร็ว
อ่ามองกล้องเลยลูก
ยังอ่าเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เป็น ส่วนรุ่นยูแปดนะครับของเจนจะเป็นโค้ชนุและโค้ชเต้ยนะครับที่นำ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่ตรงนี้ เอาโบลงเอาโบอยู่ไหน
น้องๆรุ่น ยู แปดเข้าแข่งขันนะครับในรายการนี้นะครับ
เอาโบอยู่กลางคู่กับคู่กับปันปันอยู่ไหนปันเอาปัน เร็ว มาดูเราดูเราเร็ว
ก็
เร็วเร็วเร็ว
ขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นบริษัทรวงเพชรนะครับ
อ่ะ
เอ็ม ทู Motor Sport นะครับ ซี วี Power นะครับ
ที่เหลือนั่งก่อน
พัฒนา
พีทยิงนะพีท ไปเลยยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวเอาเกือบหลุด ไปลูกไปไอดินไป เออ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยพีทไปไหนพีท
ดูดีๆขยับหน่อยขยับหน่อย
ไปไปไปไอดินไปดินไปดินไป ไปไปวิ่งไป สองสองสอง
ผู้นั้นที่ยืนอยู่ยังบอก
เอา
โอ้โหลูกนี้จะออกลูกนะครับ เอาไปประตูสองประตูครับ
ไปเลยขึ้นมาแลนขึ้นมาแลน
เขาไปประดับให้มันครบ
ดินแมนวะแมนผีดินวะแมน
นะครับ
โอ้ยมึงแน่นอนหน่อยๆนะสิแลนใส่เนาะ
โอ้โห ดูครับตอนนี้โอ้โหดูครับทักษะเอาตัวรอดบอล
มาแล้ว สกัดสกัด กองเชียร์ ผู้ปกครองนะ
เดี๋ยวข้างหลัง พี่ขยับให้เขาเด็กนี้
อุบลนะครับหรือฟุตบอลนะครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอา
เอาเลยครับ
เย้ชนะแล้วสุดยอด เก่งมากเก่งมาก สุดยอดอ่ะแท็กมือหน่อย เอาสนามออกไหม ไม่เอาไหม เชียร์ตรงไหนสนามนี้เหรอ ไม่แดงเลยอ่ะทำไมทำไมทำไมมันไม่หนูมา สนามมันแตก
อันนี้เป็นกองหน้า กับมีข้าวผมกิน
เอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้ครับสำหรับ นักมวยทำชิ่งกันโอ้ทำชิ่งกันสวยมากครับเรื่องนี้บอลมาที่เจ้าตัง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 ให้มาที่เนี่ยเจ้าเล่นเจ้าเล่นโอ้โหดูสเต็ปครับให้ตัวโอ้โหลูกนี้สวยมากโอ้ โห โอ้โหลูกนี้ครับ ต้องชมการให้บอลของเจ้ากัปตันนะครับที่หมายเลขแปดครับจ่าอ้วนครับแล้วให้หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดยิงครับ โอ้โห ลูกนี้ โอ้ ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ย้อนหลังครับลูกนี้ครับจังหวะนี้ดูน้องเลยครับ
ปวดร้าย ปวดร้ายอะเราอะ